<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนเช้าเนาะตอนนี้นางเข้ามาบ้านจ้าพี่น้องตะเกียวสิมาเฮือนดีมาเฮือนแม่ใหญ่ซีนี่แหละเนาะทางหลังเฮือนสวรรค์เนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะเดี๋ยวสวรรค์สิไปหาลาบ่าวสิพากันขึ้นไปเอาปลาแหลลงมาเนาะออกแล้วแต่โรงหมอมื้อนี้พี่น้องไป ไปนำลาบ่าวก่อน เวียกก็ให้แม่รุ่นซอยถ่าเนาะเพราะว่าแม่สวรรค์ก็มาปาลีคนในเฮือนเฮาน่ะมาเกือบเบิดทุกคนหั้นแหละเขาปะรวยเขาเอื้อร้อยเขาไปเบิดเนาะอยู่ห่านแต่เอื้อยแสงเราขายเครื่องปกติเนาะไปนำระบาวก่อนพี่น้องไปกำลังย่างมาพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้เอาลงมื้อนี้เนาะคนก็สิบ่หลายปานใดก็สิมีแต่เอื้อยแต่น้องนี่แหละมีแต่ลูกหลานแถวบ้านใกล้นี่แหละมาซอยเนาะข้าวน้ำก็จักมีส่ำใดสวรรค์ก็บ่รู้จักอยู่ไสละบ่าวแม่นางก็จักอยู่ไสดอกป้ามาก็มาแต่ว่าศพเขาเจ้าสิเอาไว้อยู่เรือนพู้นเดะเราอะสิบ่ได้ขึ้นเนาะแป๊บก็สิเฮ็ดเวียกท่าอยู่นี่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวไปหาละบ่าวก่อนพี่น้องเรามาซอยเวียกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี่นางไอแรงนางเลยบ่ได้มาเนาะแนมหาเลา
แขกคนเขาเจ้าก็บ่ทันได้อันนั้นดอก ทันหลาย มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้ออื่น
แม่น
มื้ออื่นเขาเจ้าสิเอาลง
ก็มีแต่พี่แต่น้องในบ้านนี่แหละพี่น้องมาเฮ็ดเวียกมาเบิ่งมาแยงช่วยกันเนาะ
ก็มีอยู่ อ่า มี เอฟ ซี อยู่ผู้หนึ่ง
ช่วยเลาบ่
เพิ่นสิช่วยค่าโลงศพ ก็
ใครอยู่
ทางพ่อหล้าเพิ่นติดต่อมา พ่อหล้าติดต่อมาทางหมอแป๊บบอกมาเช้านี้
โดย อืม
พ่อหล้าก็สิมามื้ออื่น
โดยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะเราก็บ่มีไผพี่น้องเนาะ
พี่น้อง แม่น เพิ่นก็บ่มีไผลูกก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นว่าบ่มีไผก็มีอยู่แต่แบบว่าเว้าในเรื่องครอบครัวฐานะก็คือเห็นคือสิ่งที่เป็นอยู่นั่นแหละพี่น้องเนาะ
ก็
ก็คือก็แต่เก่าก็มีแต่เอื้อร้อยมาเที่ยวมาส่งข้าวส่งน้ำหั้นแหละ
แม่น
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วบ้านเราน่ะ
ส่วนหลายก็มีแต่คนญาติข้างข้างเรือนแหละพี่น้องมา
แม่นใครแน่แต่ว่าบ้านเราน่ะมีหยังก็ช่วยกันแม้แต่ข้าวแต่น้ำบ่มีก็ให้กันได้เนาะไปแนมหาไส
พู้นเขาว่าเลยอยู่พู้น
ทางพู้นบ่อันนี้ก็สิเป็นเรือนครัวอยู่แถวนี้แหละแม่บ่แป๊บเลาก็มาเฮ็ดเวียกท่าเขายังนึ่งข้าวอยู่ <laughs> แม่นางมาแต่เช้าพู้น
หนังหน้า ต่ำเขาเบื่อสิมกละไม้ใช่ปะ
อ๋อสิหมกหน่อไม้ทางนั้น
เอาสิหมก
ไปหาละบ่าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิไปเอาปลาแหล่แล้วแม่นสิออกมื้อนี้
เอาน้ำมันมาให้เลยเดี๋ยวก็
น้ำมันหยัง
น้ำมันรถไฟนี่แหละ
พังเบิ่ง
อันนี้ยังจะออกหน้าอยู่เงินในเทียงนะ
โอ๊ยบ่แล้วจั่งเอาแม่
เอาไปไปจะบอกไปยัง
ไปนำละบ่าวแล้วแต่ว่าละบ่าวน่ะยังบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวนางสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงคุณยายก็มาอยู่นี่แหละ
เบิ่งเขาก็ไปนั่งไห้อยู่
อืม
มีแต่กูผู้เดียวอยู่ในนี่รถยักแม่นอีหยังรถ
นี่
ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงบ่แล้วรถบัดละเชียอะไรพินสิเฮ็ดอะไรพิน
ทางคุณยายเราพี่น้อง
มึงอยากโทรไปใช่เลยโทรเด้อมันกับจักกี่โทรไปหาไผเนาะ
อืม
มันโทรมาหาผัวมันเพื่อสิมาบ่มีลายแล้วก็ห้วยสินั่งให้มันแข็งอยู่นี่บ่วะจนว่ามันก็แข็งแล้วว่าสิเฮ็ดอะไรบาดนี้เดียวหาไผไก่ก็บ่มีแม่ปิ้ง
อืม เมื่อวานนี้มีแต่คุณยายมาเฝ้าคนเดียวพี่น้องเนาะ
แม่ปิ้งเอิ้นแม่ปิ้ง เอิ้นแม่ปิ้งก็บ่มาเลยพอแล้วได้ยินพัดเห็นอีนาย่างมาจังได้อาบน้ำ
อืม สวรรค์น่ะบ่รู้ เพราะสวรรค์น่ะอยู่นาเนาะ
จังได้อาบน้ำอาบในให้
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แม่ โดยไปโลด
ฮะ
มื้อวานนี้มีแต่อีแม่เฒ่ามาอยู่นำลาวเนาะ เอาเล่าสู่เอฟซีจะฟังนะแม่
เออของข่อยมาในนี่นี่มีแต่กูนี่แหละกับอีพินมาครัวเราจนห้องว่าเสีย
คุณยายสวรรค์มาอยู่จน
ว่า
โอ้
แม่ใหญ่เลาเสีย
ยลงแถวมาแต่ว่าแต่หักของคาย
เนาะ อีแม่สบายดี เอฟ ซี จ้ะนะแม่
ฮะ
สบายดี
สบายดี ย้อย
อีแม่น่ะมาเฝ้าเนาะ
มา
เพราะว่าเมื่อวานนี้แล้วก็
แต่ว่า มันบ่มีไผเนาะชามคนเพิ่นชามกระปู
อืมบ่มีผู้ใดอยู่ โดยไปโดยไป
มีไผ
คิดไปคิดมาคือว่าเราบ่อยากให้เห็นหลายบ่
อืม ส่วนหนึ่งก็อาจสิแม่นเนาะ เพราะอีแม่เฒ่ามาอยู่ อีแม่ อีแม่น่ะ
แต่ว่าแม่ปิ้งว่าอุ้ย
แม่
ให้
ถ้าสิโทรหาไผต้องโทรหาแม่แดงก่อนหมู่
อืม
แม่
พอแรกประเทศไม่แดงมา
อีแม่ เจ้ามานั่งเฝ้าจนเลาเสียพู้นบ่
โอ้จนอาบน้ำอาบน้ำจนยังห่มผ้าห่มแพรท่ายชิ้นท่ายเสื้อ
อืมกูอยากเล่าเอา
จนคืนนี่จังได้เมื่อ
มึงก็
สิได้เมื่อในไสจนว่าคนมาพี่จังได้เมื่อคืนนี่ก็ดี จนว่าเอาข่าวโล่งข่าวเลง
คุณยายน่ะอยู่จนเพิ่นเสียอื้อ อีแม่เฒ่าอยู่นำจนแล้วจนอิหยังเนาะ
คืนนี่ก็ได้
หัวอยู่กับมุน
กระจ้ำปลาแดกแล้วก็เมื่อกินมะม่วงหน่วยหนึ่งเมื่อแล้วก็นอนอยู่หันร้านเช้าก็เมื่อเราเห็นแต่เงินเป้าว่ามันนอนหน้าบ่ก็
จ่องแล้วก็ฉีกเอาอีกเรื่องไงจ่องช่วยไง
นอนอยู่ผู้เดียวอยู่ในเตียงหันฉันอยากมาผัด
บ่ยังบ่ทันแล้วผัด
คิดว่าให้รวยอยู่นะตัวเองพะย่างเชะจังชาญาติตกเฮือนเขากับปะ
บ่พอจ่องเห็นบ่
อือ
นี่
มื้อวานนี่น่ะหลานเจ้าน่ะผัดเขาผัดนวดอีแม่
แล้วลูกก็บ่ให้มาแล้วก็บ่มา บ่เดิกมาผัดเทนร้านเช้าอีแม่อีแม่ตัวเองห้องก็ไหวพระแล้วเมื่อคืนนี่
เพิ่นท่าสาวแสงแต่บ่ได้เข้ามาจักเทื่อเนาะ
อีแม่เจ้าคือนอนบ่นอนนะได้จากโมงเลยคอยฟังธรรมะก่อนนอนจนจบว่าคอยจังได้ขึ้นมาขึ้นมาคอยก็ไหวพระอยู่คอม
ไปหาไปรอหายืมมาไปถามเลยนะยัง
คอยก็ห้องก็ไหว
แม่
บ่มีบ่มึงจัด
พระแล้ว
อีแม่
นะ
มื้อวานนี่ว่าสิมาแต่วันแล้ว แล้วเขามานวดแล้วจนค่ำจนมืดแต่บ่ได้เข้ามา
เดี๋ยวว่านอนนะอันนี้ว่า
เพิ่นอยู่กับเอื้อยแสงเนาะ
จะเข้าไหวพระได้ไหวพระห้องก็แล้วได้ขึ้นมาน่ะ
ไม่ใช่หยังบ้าน
อืม
ก็ว่าแต่ว่าแล้วแล้ว
นั่นแหละพี่น้อง
ก็งั้นเขาก็สองอ่ะ
เนาะสรุปก็คือตอนเลาเสียนี่มีแต่คุณยายอยู่กับลูกสาว
เอาจากอันเอา
กะชี
เราก็บ่ได้ไผหั้นแหละนางพามาเบิ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาแต่เอาปลาแหลจั่งสิได้มาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่น
โอ้ยมึงสิโทรไปหาไปก็โทรได้จริง
เราก็บ่รู้จักว่าสิโทรหาไผ
โทรมาหาอันผัวมัน
เออ
เอิ้นแม่ปิ้งบ่มาแล้วอีนาได้ยินเพิ่นอีนาพันย่างมาก็สิได้อีนา
ของมันบ่มีคนเนาะในบ้านน่ะจักสิหาไผพี่น้องเอ้ย
มาเป็นหมู่ได้ หมู่ที่สามเนาะ จังหน่อย
อีแม่เฒ่าเราบ่จบ
มันก็ไปนั่งพ่อมึงได้จ้ะ พ่อเราบ่ได้มามื้อนี้โอ้ยกูมา
อืม เพราะว่าอั่นผัวเราก็อันนั้นเดะ
บ่ฟัก แล้วบักหลอดมาแต่ไปชื่อเพอยังพาร้านไปชื่อเพอมานั่งกินอยู่ได
เขาเจ้าบ่ได้อยู่นำกัน
บากหลอด จะเป็นชู้บ่จักอีหยังไปแม่
บัดนี้นะ คือลูกชายแล้วหั้นพี่น้องลูกก็ลูกน้อยเนาะ
ยิ้มหน่อย
เขาบ่รู้ว่าแม่เสีย
ไปได้ย่างมาชิที่
ก็คือเด็กน้อยหั้นแหละ
ที่
สรุปแล้วลาบ้าวเราบ่ได้ไปพี่น้องสวรรค์กับบ่าวแป๊บสิขึ้นไปเอาเนาะเพราะว่าลาบ้าวเราอยู่เฮ็ดกินครัวหมูเนาะเขาเจ้า
แม่นเพราะว่ามันบ่มีคนเด้บ่มีไผ
อืม
คนบ่หลาย
ไปปะ สวยแล้วเพราะเขาโทรนำมาก็แต่เช้าเพื่อเขาขึ้นไปอีก เนาะ และบัดนี้นะกลับไปก็คือได้ค่อยไปค่อยมาเฮาสิขับรถไวก็บ่ได้ทางเฮาคือคันใดนี่พี่น้องเอ้ย บัดนี้พัด แผลผ่าตัดนั่น โอ้ยสวรรค์ห่วงรถนะ
ลงมาก็พักฟื้นอีกประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนพู้นแหละพี่น้องเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้ก้มก็บ่ได้
แม่น โอ้ยสารพัด
ก้มแรงก็บ่ได้แม่น มันต้อง
ก็คือแทบสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยอะ
แม่นต้องใช้เวลาอีกอย่างก็ช่วงนี้มันก็หม้อลงนาแล้วพี่น้อง
ปีนี้แหละไผสิเฮ็ดนาเดี๋ยวบัดนี้สิมอนพรไส
ไคอยู่ดอกช่วงเขาใช้ใหญ่เบิดแหละ
เนาะใครแน่แต่ใครแน่แต่ลูกเพิ่นรู้จักความพี่น้องเอ้ยลูกก็เป็นมกเป็นใจ
แม่น
ปะปะ แผลผ่าตัดเนี่ยเขาจะบ่ให้เฮ็ดเวียกเป็นเป็นปีพู้นติ แบบบ่ให้เฮ็ดเวียกหนักอะ
เออจนกว่าสิ แข็งแรงอีหลีพู้นแหละ
แบบมันเคืองเนาะ
แม่น
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ย้านที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เจ็บท้องหน่อยหนึ่งนะสวรรค์ย้านคือหยังย้านเป็นไส้ติ่งเนาะ
ไส้ติ่งนี่มันเกิดจากอ่า เรากินพวกอาหารที่แบบว่า
ในมักซิดา
แม่นแบบ
ในมักเพชร
ข้าวคั่วส่วนหลาย
แต่ว่าหลักๆอาจสิเป็นในมักซิดาเด้อเด้อ
แม่น
ปะปะ เอื้อยก็อยู่หันคือเก่ามื้อนี้ น้องมวยกับเขาโรงเรียนเนาะ เอื้อย ไม่ใช่แสง เอาแล้วอยู่ไส กินข้าวบ่ สิออกอยู่เครื่อง จังว่าจะเขาเฝ้าสำหรับพอเอารถใหญ่ไปเนาะคือสิบ่ซื้อมื้อหน้าเฮาจังไป ให้แหละพี่น้องเอ้ยไปก่อน เข้ามาฮอดในเมืองแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดโรงหมอเทื่อเนาะ แถวข้างทางเขาเจ้าเถิกเฮ็ดเป็นทางใหม่
ถนนสองเลน
แม่น บ้านเมืองสวรรค์น่ะบ่มีฮอดไฟแดงค่ะ <laughs> บ้านฉันไม่มีไฟแดง โดยถูกแทงด้วยคำพูดจา นี่ๆเขากำลังเฮ็ดเนาะ ผู้ใดที่อั่นเฮ็ดร้านกายออกมาเขาเจ้าทุบถิ้มเบิด
ห้าน เขาเจ้ายับอะยับเขาเขาเจ้าจกยับเบิดยับเข้าในเบิด
แม่น เพราะมันเป็นของรัฐเนาะ
แม่น
รถก็สิบ่หลายปานใดดอกเมืองเราน่ะ
อันนี้เป็นตัวตลาดตลาดปากซ่องเป็นตาเสียดายของเขาเจ้าอยู่เลยเนาะเฮ็ดร้านมาบ่กันนะ
อืม
เขาเจ้าอันว่างเขาบ่เบิด
ก็เสียดายแหละเรือนที่อั่นเจ้าของร้านอะนะเนาะ กำแพงเรือนเลาหั้น
แม่น
แต่ก่อนเขาเจ้าก็บ่รู้เดะ แบบว่าแต่กี้ก็ของมันเป็นทางเลนเดียวแล้วนี่เนาะ แล้วผู้ใดอยากเฮ็ดร้านออกมาไกลก็คือแบบว่าเฮ็ดออกมาได้ไงพี่น้อง บัดนี้ก็คล้ายคล้ายว่าบ้านเมืองก็คือสิพัฒนาขึ้นกว่าเก่า แล้วก็รัฐก็อยากเฮ็ดหนทางแบบเฮ็ดให้เป็นสองเลนเนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดร้านค้ากายออกมาทางหลายก็เขาเจ้าก็ทุบถิ้ม
มันก็ดีแนวหนึ่งอยู่เฮ็ดสองเลนจะบ่ยาก
แม่น
แล่นเลนไผเลนมันมันรถจะบ่เกิดอุบัติเหตุหลาย
โอ้ย อยู่เมืองสองคอนนี่เกิดอุบัติเหตุบ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย
และ แม่นเลคันเฮ็ดสองเลนมันก็แล่นคนละเส้นมันก็ไคแน่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันมีไฟแดงก็คือสิดีกว่าเก่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ้านเรานี่สวรรค์คิดว่าตอนมีไฟแดงใหม่ใหม่เนี่ยคือสิตำกันตายอยู่ แบบว่าบ่ยังบ่จักใช้หั้นแหม
แม่นเพราะว่าทางเรายังบ่ทันรู้แต่ขนาดขึ้นซ้ำว่าขึ้นในเมืองแค่ตัวสวรรค์ยังบ่รู้ว่าไฟนั่น
แม่นยังแบบว่า
ไฟแดงไฟเขียว
ไฟแดงไฟเขียวแล้วก็วงเวียนน่ะเดะ กับขี่รถในวงเวียนน่ะ
แม่น
ยังบ่รู้จักไปซ้ำเดะ เนาะ แต่ว่าแถวเมืองเรามันก็สิไปง่ายมาง่ายญ้อนว่ามันเลน มันทางเส้นเดียวก็คือแบบขี่จวดไปจวดมาโลดเดะพี่น้อง
ไม่ทราบผิด
อันนี้คือทางลงโรงหมอเด้พี่น้อง
เส้นลงโรงหมอ
กระบุบกระบับเด้อสิบอกให้
ดีแล้วที่เขาเจ้าลาดยางให้นี่นะ
แม่น อันนี้คือเราก็เฮ็ดแล้วเดะ แต่ก่อนแฮ่งก็กว่านี้ ใกล้จะถึงแล้ว จักไผนี่ขึ้นมาเฝ้าเรานี่บ่
พี่น้องทางอุดมไซเหรอ
อืม
ญาติทางผัว
พี่น้องทางผัวเลา
มื้อนั้นก็เขาย้ายวันมาอยู่วันก่อน
แม่น เรือนเราน่ะก็มาอยู่ แต่ว่าแบบว่าบ่ได้มาเฝ้าเดะ เพราะว่าทางเรือนก็ยาก
แล้วก็มื้อทำอิฐน่ะก็เราก็ขึ้นมาคือกัน
อืม ตะกี้นะว่าสิพากันมาจอบเมื่อวานนี่แหละ ไปทางไผทางมันแล้วบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วเขาจะให้ให้ออกไว้ที่เส้นกาย
แต่ แต่แต่กี้ก็อุ้ย
โอ้แนมเบิ่งแต่ตัวผม
อันนั้นน่ะเป็นหลังใหม่แม่นบ่ หวดแล้วพี่น้อง ทางข้างทางนี้ก็สิเป็นร้านขายแนวกินเนาะ เขาเจ้าทำสิได้ขายดีเพราะขายต่อหน้าโรงหมอ
อืม
เฮาเลยบ่ได้อันนั้นเนาะ นี่เด็กอันนี้คือโรงหมอเมืองสองคน นะจ๊ะ แค่รถเขามาโรงหมอนะ
บ่มีไผอยากมาดอกพี่น้อง
บ่แม่นต้องเว้าหมอบ้านเฮา <laughs> ส่วนบ่อยากเว้าหลาย
อีกอย่างก็ถ่ายก็บ่ได้อีกเด้
ถ่ายได้น้อยหนึ่ง
พอได้พอได้แต่
ถ่ายได้แต่ทางเข้า
พอได้แต่ลบลบ ลบลบๆเอา
ก็แม่นอยู่ว่าปกติอยู่โรงบาลเขาเจ้าสิบ่ให้ถ่ายอยู่แล้วเดะเนาะ
แม่น
อยู่ว่าทางใดก็คือกัน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราก็อยู่ในพู้นล่ะเนาะ ปะปะ
แล้วพี่น้อง แล้วติดต่อ อี พี สองบ่
จังว่า
อี พี สองของไปพุ่นไปนะ
เดี๋ยวฮอดทางเข้าเด้อ สิย่างก่อนเจ้านะ นางเคยมาฉีดวัคซีนอยู่ แผนกไผแผนกมัน เนาะ หมอกำลังมาเวียกกำลังเข้าการพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นโซนไผโซนมันเดะ ทางนี้ก็สิเป็นอีกบ่อนหนึ่งบ่อนซักวัคซีนแล้วก็กวดโรคเนาะ กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเนาะ บ่แป๊บก็ยังไปถอยรถมา สิพากันออกเมือแล้วจ้า แม่นสิได้เมือแล้ว โดย ซุมเจ้ายังบ่ได้เมือบ่ อันนี้สองสามมื้อแล้วแม่นบ่ปะ โอ้ก็มื้อเดียว อันนี้มาอยู่สองสามคืนแล้ว
มานอนอยู่เรือน
มานอน อดไปเต้นบุญบั้งไฟ
มานอนอยู่อันเถียงนา
อดเอา
สิฟ้าวซอยไวไปบ้านเจซี
ป๊าด สิไปเช่าทันบ่พี่น้อง
สิเซาบ่แรงสิเซาเอาเดียวนะ
ให้ไปนั่งอยู่ซื่อๆซะเจ้าก็เฮ็ดอันนี้ โถ อันนี้คือเว้าลิ้นเว้าหัวเด้อพี่น้อง ฟ้าวเซาไวไวเนาะ ไปบ้านเจ๊สีว่าซั้น ลุงว่าบ่เซาก็สิซุกใส่ล้อไปว่าซั้น <laughs> เอ้า เกิดมาชาติเดียวไปให้สุดสิคะ <coughs> เว้าไปนี่แหละพี่น้องเนาะ เซาไวดอกเมือเราก็บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดหยังก็เออก็สิมีแต่นอนอยู่พักผ่อนหลายหลาย กินอาหารที่ย่อยง่ายง่าย แต่คันผ่าตัดไส้ติ่งซื่อซื่อเนาะ มันแบบว่าบ่ได้ก็บ่ได้อิหยังปานใด
มันแค่ลำบากแค่มันย่างยากซื่อ
อืม มันบ่คือเราผ่าแบบว่าอิหยังเกาะ เขาเวลาเขาคลอดลูกน่ะปะ แบบนั้นน่ะแฮ่งสิแบบว่าผ่ากว้างนะเนาะ ก็
ๆกว้างแล้วมันบ่ลำบากคือเราผ่าไส้ติ่ง
อืม พู้นล่ะ ลูกสาวก็เก็บเครื่องเก็บของอยู่ทางนอกพู้น รถจักมาฮอดไสแล้วบ่ รถน่ะคือจั่งว่าถอยไปข้างทางนี้ ลุง เพราะว่าเอารถมาข้างทางพี้ สิเมือแล้วจ้า เราว่าไปหาเลาะหาหยังมาใส่นะลุง ย่างน่ะเผื่อมันสิฮอดรถ เจ้าลองไปหารถเข็นมาดูหะ โอ๊ย เว้าแล้วยาก มันเคือง แม่นแล้วเฮ้ย จั่นแล้วเจ้าอุ้มติล่ะ โอ้ รถน่ะมาแล้ว คือบ่หารถเข็นหั้นนะมา รถเข็นทางนอกบ่มีบ่
บ่ค่อยย่างได้
สิยากเอาบ่ล่ะ ลุงเจ้าสิเอาเลาลงแนวใดแหละ นี่แหละบ้านเรานะพี่น้องเอ้ย อำนวยความสะดวก โอ้ย สวรรค์อยากให้แทนแล้วเด้ ย่างว่าแล้วไปเอารถเข็นนั่นนะ